สวัสดีครับพบกับผมนายบ้านนอกครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป สาธิตนะครับผมการจัดสรรพื้นที่ในการเพาะปลูกให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปชมเนื้อหาในคลิปนั้นผมก็ขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe ช่อง YouTube นายบ้านนอกนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดถูกใจเพจ Facebook นายบ้านนอกให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับผมที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ตรงหน้านะครับผมนั่นก็คือ สวนผักขนาด เท่าไหร่อะกว้าง 2 เมตร ยาว 3 เมตรนะครับผม ซึ่งเป็นพื้นที่หลังบ้านผมนะครับ ที่มองเห็นนั่นก็เป็นบ้านนะครับผม แล้วก็จะมีโรงเรือนเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับผมเอาไว้เพาะปลูกผักที่ ต้องใช้ความละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับผมเพราะว่าต้องป้องกันพวกแมลงศัตรูพืชด้วยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่า นะครับเพื่อนๆ พื้นที่2x3 เมตรของนายบ้านนอกทำอะไรได้บ้างนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับเป็นผักสลัดกรีนคอสนะครับผมที่ตอนนี้ก็จะทำการเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับนี่เขียวๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ ดกๆเยอะๆแบบนี้กันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกค้าจองเข้ามากันแล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมก็ทยอยตัดขายไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อในเรื่องของยอดขายนะครับผม ในส่วนของผักสลัดกรีนคอสตรงนี้นะครับผมบนรางตัวนี้ ผมมีอยู่12รางด้วยกันนะครับผมเนี่ยรางแบบนี้นะครับผมรางละประมาณ12ต้นนะครับผมเดี๋ยวคิดเป็นตัวเลขกลมๆก็คือรางละ10ต้นนะครับก็จะได้เป็น120ต้นนะครับผมแล้วผมก็จะตีเป็นตัวเลขกลมๆก็คือเฉลี่ยเลยนะครับ หนึ่งรางเนี่ยก็จะได้1กิโลกรัมนะฮะ มันก็จะได้12กิโลถูกไหมครับซึ่งราคาผักที่ผมขายอยู่ตลอดมาเนี่ยของผักสลัดเนี่ยผมขายกิโลกรัมละ80บาทมาโดยตลอดนะครับมันก็จะได้12เนี่ยครับ12รางนะครับก็คือ12กิโลนั่นเองนะครับผมก็จะได้900ประมาณ900กว่าบาท970บาทนะครับผม ก็ตีเป็นเงิน970บาทต่อรุ่นนะครับในส่วนของผักบนรางตัวนี้นะฮะ โอเคครับจบไปครับผมมันก็เป็นพื้นที่ใช้การใช้พื้นที่แบบปกตินะครับแต่ว่าในส่วนของการใช้พื้นที่ให้คุ้มเนี่ยในส่วนของใต้รางนะครับสำคัญมากครับ ก่อนหน้านี้ใต้รางเนี่ยมันก็จะเป็นใต้รางโล่งๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีหญ้าเกิดบ้างหรือ เศษ ไม้เศษหญ้าอะไรเนี่ยอยู่ข้างใต้นะผมก็เลยมาคิดว่า เราจะทำประโยชน์อะไรจากมันได้บ้างนะครับผมก็เลย คิดค้น ผักใต้รางขึ้นมานะผมนั่นก็คือผักขึ้นฉ่ายใต้รางนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันเริ่มแบบ ห่างๆทรุดโทรมลงไปแล้วเพราะว่าผมได้ทำการเก็บกินแล้วก็เก็บจำหน่ายไปพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆ ถือว่าคุ้มเลยนะครับในส่วนของตัวนี้ผมพูดเสมอว่าผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองปลูกกันดูนะครับเพราะว่ามันง่ายมากครับ ตั้งแต่ปลูกมานะครับเพื่อนๆผมให้น้ำแค่ ผมเติมน้ำแค่3รอบนะครับเนี่ย แต่ว่าผมเติมปุ๋ยแค่2รอบนะครับซึ่งมันคุ้มมากเลยครับพอมัน ต้นโตแบบนี้แล้วเราไม่จำเป็นต้องให้ปุ๋ยมันแล้วครับเราเลี้ยงน้ำเปล่าไปเรื่อยๆนะฮะเราเลี้ยงน้ำเปล่าไปเรื่อยๆเพื่อเป็นการยืดอายุของมันออกไปนะครับเพราะว่าผักพวกนี้ไม่ค่อยได้ซีเรียส ในเรื่องของอายุการเก็บเกี่ยวแล้วก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสในเรื่องของ ค่าปุ๋ยสักเท่าไหร่นะโอเคครับในส่วนของปริมาณในการเพาะปลูก ผักขึ้นฉ่ายไฮโดรโปนิกใต้รางเนี่ยผมก็ใช้ต้นกล้าไป 5 ฟองน้ำนะครับผม5ฟองน้ำแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ตีเป็น 450 ต้นนะครับผมประมาณ 450 ต้นในใต้รางตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นปริมาณที่อัดแน่นนะครับผมแต่ว่าก็คุ้มค่าในเวลาเดียวกันนะครับ สามารถ เก็บกินได้แบบยาวๆเลยนะครับ หลายเดือนเลยนะครับ แล้วก็สามารถเก็บขายสร้างเป็นรายได้เสริมได้เหมือนกันครับ นี่ครับ ไอ้ส่วนโล่งๆตัวนี้แต่ก่อนผมก็เคยทำเหมือนกันครับผมแต่ว่าพอดีผมมีเรื่องที่จะต้องใช้อิฐตัวนี้ ผมก็เลยโยกอิฐไป ใช้ที่อื่นนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะทำ คู่กันขึ้นมาอีกเหมือนเดิมแล้วครับ ในส่วนของการลงทุนก็ไม่ได้ลงทุนเยอะอะไรเลยนะครับอิฐก้อนพวกนี้ก็ ก้อนละไม่กี่บาทนะครับผมอิฐบล็อกตัวนี้ก้อนละไม่กี่บาทนะครับ แล้วก็ผ้า ปูบ่อตัวนี้ก็ไม่กี่บาทเหมือนกันครับ เป็นตัวเดียวกันกับผ้าที่มุงหลังคาตรงนู้นครับ ถือว่าครบเครื่องมากเลยนะครับ ในส่วนของการจัดจำหน่ายเนี่ยผมตอบเพื่อนๆไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าผม ไม่เคยขายแบบยกเซตไปเลยอย่างเงี้ยครับผมในส่วนของผัก ขึ้นฉ่ายเนี่ยผมก็เลยตอบเพื่อนๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของผักคอสเนี่ยผมตอบเพื่อนๆได้เพราะว่าผมขายยกเซตทุกชุดอยู่แล้วนะครับผม นี่แบบนี้เลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมไปกดถูกใจเพจ Facebook นายบ้านนอกนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจคลิปนี้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ